ค่ะแม่จ๋าใส่เครื่องปรุงครบแล้วเรียบร้อยเด้อนี่เด้อ พริกป่น น้ำปลา น้ำปลาร้าผงชูรสเนาะค่ะข้าวคั่วหอมแดงเนาะค่ะเนาะแจ่วหวานบ้านแม่จ๋าก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ พริกป่นหอมแดงเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเนาะค่ะกินกับบักม่วงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บักม่วงก็สิเฮ็ดเป็นตอนโคโรเคเรเด้อค่ะบ่ฝานอันบางเนาะ นี่เนาะค่ะ สำหรับอันเครื่องปรุงที่ใส่ลงไปเนาะค่ะว่ามีอีหยังแน่เนาะ หอมแดงแต่ละคนมันก็บ่คือกันเด้อค่ะ <laughs> นี่เนาะค่ะใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะค่ะบางคนเพิ่นก็สิใส่แต่น้ำปลาร้าเด้อค่ะแต่ว่าสำหรับแม่จ๋าน่ะ แป้งพริกป่นข้าวคั่วเนาะค่ะแล้วก็ผงปรุงรสเนาะค่ะหรือว่าผงชูรสของเรานั่นเองเนาะค่ะแล้วแต่คนมักเด้อค่ะมักแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะค่ะเนาะแม่จ๋าก็สิใส่ให้พอดีเนาะค่ะก็เฮ็ดได้เนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าอยากกินแบบนี้แม่จ๋าก็เฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะคนเฮาแต่ละมื้อบ่คือกันเนาะบางมื้อก็อยากแบบนึงบางมื้อก็อยากแบบนึงเนาะค่ะถ้าอยากกินน้ำปลาหวานก็ ซิมเบิ่งก็ฮู้ <laughs> ตอนนี้แม่จ๋าก็กำลังซิมด้วยนี่ค่ะอุ้ยแซ่บแล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะว่าสิใส่อีหยังเพิ่มอีกบ่เนาะค่ะพุ่นเยี่ยมก็สิพร้อมกินแล้วเด้อจ้ะถ้าว่ายังพริกป่นข้าวคั่วเนาะค่ะแล้วก็ผงปรุงรสเนาะค่ะหรือว่าผงชูรสของเรานั่นเองเนาะค่ะแล้วแต่คนมักเด้อค่ะมักแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะค่ะเนาะแม่จ๋าก็สิใส่ให้พอดีเนาะค่ะ อันก็สิบ่ได้ใส่หลายโพดก็สิบ่ใส่น้อยโพดเนาะค่ะเนาะพอดีจักพอดีของ อันก็สิบ่ได้ใส่หลายโพดก็สิบ่ใส่น้อยโพดเนาะค่ะเนาะพอดีจักพอดีของค่ะแม่จ๋าใส่เครื่องปรุงครบแล้วเรียบร้อยเด้อนี่เด้อ พริกป่น น้ำปลา น้ำปลาร้าผงชูรสเนาะค่ะข้าวคั่วหอมแดงบักม่วงก็สิเฮ็ดเป็นตอนโคโรเคเรเด้อค่ะบ่ฝานอันบางเนาะ นี่เนาะค่ะ สำหรับอันเครื่องปรุงที่ใส่ลงไปเนาะค่ะว่ามีอีหยังแน่เนาะ หอมแดงเฮ็ดน้ำปลาหวานเลยจ้า น้ำปลาหวานก็แซ่บไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะไปสับบักม่วงกันเลยเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ มะม่วงของเราเนาะค่ะที่แม่จ๋าสับไว้เรียบร้อยนะคะพร้อมกินละค่ะ พร้อมต้วยแล้วเนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าขอสับเป็นชิ้นแบบนี้เด้อค่ะเนาะค่ะเนาะแจ่วหวานบ้านแม่จ๋าก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ พริกป่นหอมแดงเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเนาะค่ะกินกับบักม่วงเนาะค่ะเนาะมื้อ ขอบคุณค่ะแต่ละคนมันก็บ่คือกันเด้อค่ะ <laughs> นี่เนาะค่ะใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะค่ะบางคนเพิ่นก็สิใส่แต่น้ำปลาร้าเด้อค่ะแต่ว่าสำหรับแม่จ๋าน่ะ อันก็สิบ่ได้ใส่หลายโพดก็สิบ่ใส่น้อยโพดเนาะค่ะเนาะพอดีจักพอดีของค่ะสิบ่เฮ็ดเป็นตอนบางๆเนาะค่ะเนาะ อ่าเฮ็ดเป็นตอนแบบนี้สิได้ไปต้วยเอาหอมแดงในแจ่วหวานแซ่บๆเนาะค่ะ พร้อมแล้วค่ะไปต้วยกันเลยจ้าก็เฮ็ดได้เนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าอยากกินแบบนี้แม่จ๋าก็เฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะคนเฮาแต่ละมื้อบ่คือกันเนาะบางมื้อก็อยากแบบนึงบางมื้อก็อยากแบบนึงเนาะค่ะถ้าอยากกินน้ำปลาหวานก็เฮ็ดน้ำปลาหวานเลยจ้า น้ำปลาหวานก็แซ่บไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะ นี่จะประมาณนี้แหละจ้าพี่น้องค่ะแซ่บแต่เด้อค่ะสูตรของแม่จ๋าเนาะผู้ใดบ่คันเคยเฮ็ดแบบนี้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะแซ่บไปอีกแบบเด้หรือว่าผู้ใดมักน้ำปลาหวาน ซิมเบิ่งก็ฮู้ <laughs> ตอนนี้แม่จ๋าก็กำลังซิมด้วยนี่ค่ะอุ้ยแซ่บแล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะว่าสิใส่อีหยังเพิ่มอีกบ่เนาะค่ะผุนเยี่ยมก็สิพร้อมกินแล้วเด้อจ้าถ้าว่าค่ะแม่จ๋าใส่เครื่องปรุงครบแล้วเรียบร้อยเด้อนี่เด้อ พริกป่น น้ำปลา น้ำปลาร้าผงชูรสเนาะค่ะข้าวคั่วหอมแดงบักม่วงกระเทียมเป็นตอนโครเคเด้อค่ะบ่ฝานอันบางเนาะ นี่เนาะค่ะ สำหรับอันเครื่องปรุงที่ใส่ลงไปเนาะค่ะว่ามีอีหยังแน่เนาะ หอมแดงไปสับบักม่วงกันเลยเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะเยี่ยมก็ได้เนาะก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่เนาะค่ะแม่จ๋าทายให้เบิ่งไกลๆอีกทีนึงเบิ่งว่าเป็นตาแซ่บส่ำใดเนาะค่ะ ไปค่ะ
ค่ะสิบ่เฮ็ดเป็นตอนบางๆเนาะค่ะเนาะ อ่าเฮ็ดเป็นตอนแบบนี้สิได้ไปต้วยเอาหอมแดงในแจ่วหวานแซ่บๆเนาะค่ะ พร้อมแล้วค่ะไปต้วยกันเลยจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะ มะม่วงของเราเนาะค่ะที่แม่จ๋าสับไว้เรียบร้อยนะคะพร้อมกินละค่ะ พร้อมต้วยแล้วเนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าขอสับเป็นชิ้นแบบนี้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยมก็ได้เนาะก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่เนาะค่ะแม่จ๋าทายให้เบิ่งไกลๆอีกทีนึงเบิ่งว่าเป็นตาแซ่บส่ำใดเนาะค่ะ ไปค่ะ
ค่ะสิบ่เฮ็ดเป็นตอนบางๆเนาะค่ะเนาะ อ่าเฮ็ดเป็นตอนแบบนี้สิได้ไปต้วยเอาหอมแดงในแจ่วหวานแซ่บๆเนาะค่ะ พร้อมแล้วค่ะไปต้วยกันเลยจ้า
หวานเนาะค่ะเนาะแจ่วหวานบ้านแม่จ๋าก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ พริกป่นหอมแดงเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเนาะค่ะกินกับบักม่วงเนาะค่ะเนาะมือเฮ็ดน้ำปลาหวานเลยจ้า น้ำปลาหวานก็แซ่บไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะพริกป่นข้าวคั่วเนาะค่ะแล้วก็ผงปรุงรสเนาะค่ะหรือว่าผงชูรสของเรานั่นเองเนาะค่ะแล้วแต่คนมักเด้อค่ะมักแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะค่ะเนาะแม่จ๋าก็สิใส่ให้พอดีเนาะค่ะค่ะแม่จ๋าใส่เครื่องปรุงครบแล้วเรียบร้อยเด้อนี่เด้อ พริกป่น น้ำปลาน้ำปลาร้าผงชูรสเนาะค่ะข้าวคั่วหอมแดง
พี่น้องคะมื้อนี้เนาะค่ะมะม่วงของเราเนาะค่ะที่แม่จ๋าสับไว้เรียบร้อยนะคะพร้อมกินละค่ะ พร้อมต้วยแล้วเนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าขอสับเป็นชิ้นแบบนี้เด้อ
เนาะค่ะพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยพร้อมกินแล้วหอมห่วยๆแล้วเด้อตอนนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บอย่างคักเนาะค่ะ แม่จ๋าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยก็แซ่บขนาดเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
ค่ะสิบ่เฮ็ดเป็นตอนบางๆเนาะค่ะเนาะ อ่าเฮ็ดเป็นตอนแบบนี้สิได้ไปต้วยเอาหอมแดงในแจ่วหวานแซ่บๆเนาะค่ะ พร้อมแล้วค่ะไปต้วยกันเลยจ้า
ค่ะแม่จ๋าใส่เครื่องปรุงครบแล้วเรียบร้อยเด้อนี่เด้อ พริกป่น น้ำปลาน้ำปลาร้าผงชูรสเนาะค่ะข้าวคั่วหอมแดงค่ะแม่จ๋าใส่เครื่องปรุงครบแล้วเรียบร้อยเด้อนี่เด้อ พริกป่น น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรสเนาะค่ะ ข้าวคั่ว หอมแดง อันก็สิบ่ได้ใส่หลายโพดก็สิบ่ใส่น้อยโพดเนาะค่ะเนาะพอดีจักพอดีของ
พี่น้องคะมื้อนี้เนาะค่ะ มะม่วงของเราเนาะค่ะที่แม่จ๋าสับไว้เรียบร้อยนะคะพร้อมกินละค่ะ พร้อมต้วยแล้วเนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าขอสับเป็นชิ้นแบบนี้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สิบ่เฮ็ดเป็นตอนบางๆเนาะค่ะเนาะ อ่าเฮ็ดเป็นตอนแบบนี้สิได้ไปต้วยเอาหอมแดงในแจ่วหวานแซ่บๆเนาะค่ะ พร้อมแล้วค่ะไปต้วยกันเลยจ้า
ค่ะแม่จ๋าใส่เครื่องปรุงครบแล้วเรียบร้อยเด้อนี่เด้อ พริกป่น น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรสเนาะค่ะข้าวคั่วหอมแดงไปสับบักม่วงกันเลยเนาะค่ะ
นี่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันก็สิบ่ได้ใส่หลายโพดก็สิบ่ใส่น้อยโพดเนาะค่ะเนาะพอดีจักพอดีของ
ขอบคุณค่ะ
แต่ละคนมันก็บ่คือกันเด้อค่ะ <laughs> นี่เนาะค่ะใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะค่ะบางคนเพิ่นก็สิใส่แต่น้ำปลาร้าเด้อค่ะแต่ว่าสำหรับแม่จ๋าน่ะ แป้งพริกป่นข้าวคั่วเนาะค่ะแล้วก็ผงปรุงรสเนาะค่ะหรือว่าผงชูรสของเรานั่นเองเนาะค่ะแล้วแต่คนมักเด้อค่ะมักแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะค่ะเนาะแม่จ๋าก็สิใส่ให้พอดีเนาะค่ะเยี่ยมก็ได้เนาะก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่เนาะค่ะแม่จ๋าถ่ายให้เบิ่งไกลๆอีกทีนึงเบิ่งว่าเป็นตาแซ่บส่ำใดเนาะค่ะ ไปค่ะเนาะค่ะเนาะแจ่วหวานบ้านแม่จ๋าก็สิประมาณนี้เด้อค่ะ พริกป่นหอมแดงเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเนาะค่ะกินกับบักม่วงเนาะค่ะเนาะมื้อ ซิมเบิ่งก็ฮู้ <laughs> ตอนนี้แม่จ๋าก็กำลังซิมด้วยนี่ค่ะอุ้ยแซ่บแล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะว่าสิใส่อิหยังเพิ่มอีกบ่เนาะค่ะพุ่นเยี่ยมก็สิพร้อมกินแล้วเด้อจ้ะถ้าว่าก็เฮ็ดได้เนาะค่ะมื้อนี้แม่จ๋าอยากกินแบบนี้แม่จ๋าก็เฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะคนเฮาแต่ละมื้อบ่คือกันเนาะบางมื้อก็อยากแบบนึงบางมื้อก็อยากแบบนึงเนาะค่ะถ้าอยากกินน้ำปลาหวานก็ ซิมเบิ่งก็ฮู้ <laughs> ตอนนี้แม่จ๋าก็กำลังซิมด้วยนี่ค่ะอุ้ยแซ่บแล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะว่าสิใส่อิหยังเพิ่มอีกบ่เนาะค่ะพุ่นเยี่ยมก็สิพร้อมกินแล้วเด้อจ้ะถ้าว่า
ค่ะสิบ่เฮ็ดเป็นตอนบางๆเนาะค่ะเนาะ อ่าเฮ็ดเป็นตอนแบบนี้สิได้ไปต้วยเอาหอมแดงในแจ่วหวานแซ่บๆเนาะค่ะ พร้อมแล้วค่ะไปต้วยกันเลยจ้า
ขอใส่น้ำปลาน้ำจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าแม่จ๋าสิมักอัน แบบบ่ให้กินปลาร้าแห้งปานใดเนาะค่ะก็สิมีน้ำปลาร้าแล้วก็สิมีผสมน้ำปลาเนาะค่ะก็สิแซ่บเนาะ ก็ยังเนาะค่ะพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยพร้อมกินแล้วหอมห่วยๆแล้วเด้อตอนนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บอย่างคักเนาะค่ะ แม่จ๋าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยก็แซ่บขนาดเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยบักม่วงก็สิเฮ็ดเป็นตอนโคโรเคเรเด้อค่ะบ่ฝานอันบางเนาะ นี่เนาะค่ะ สำหรับอันเครื่องปรุงที่ใส่ลงไปเนาะค่ะว่ามีอิหยังแหน่เนาะ หอมแดงเฮ็ดน้ำปลาหวานเลยจ้า น้ำปลาหวานก็แซ่บไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะเยี่ยมก็ได้เนาะก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่เนาะค่ะแม่จ๋าถ่ายให้เบิ่งไกลๆอีกทีหนึ่งเบิ่งว่าเป็นตาแซ่บส่ำใดเนาะค่ะ ไปค่ะพริกป่นข้าวคั่วเนาะค่ะแล้วก็ผงปรุงรสเนาะค่ะหรือว่าผงชูรสของเรานั่นเองเนาะค่ะแล้วแต่คนมักเด้อค่ะมักแบบใดก็ใส่แบบนั้นเนาะค่ะเนาะแม่จ๋าก็สิใส่ให้พอดีเนาะค่ะเนาะค่ะพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยพร้อมกินแล้วหอมห่วยๆแล้วเด้อตอนนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บอย่างคักเนาะค่ะแม่จ๋าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยก็แซ่บขนาดเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยขอใส่น้ำปลาน้ำจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าแม่จ๋าสิมักอันแบบบ่ให้กินปลาร้าแห้งปานใดเนาะค่ะก็สิมีน้ำปลาร้าแล้วก็สิมีผสมน้ำปลาเนาะค่ะก็สิแซ่บเนาะก็จะประมาณนี้แหละจ้าพี่น้องค่ะแซ่บแต่เด้อค่ะสูตรของแม่จ๋าเนาะผู้ใดบ่คันเคยเฮ็ดแบบนี้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะแซ่บไปอีกแบบเด้หรือว่าผู้ใดมักน้ำปลาหวานเนาะค่ะแม่จ๋าใส่เครื่องปรุงครบแล้วเรียบร้อยเด้อนี่เด้อพริกป่นน้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรสเนาะค่ะข้าวคั่ว หอมแดงจะประมาณนี้แหละจ้าพี่น้องค่ะแซ่บแต่เด้อค่ะสูตรของแม่จ๋าเนาะผู้ใดบ่คันเคยเฮ็ดแบบนี้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะแซ่บไปอีกแบบเด้หรือว่าผู้ใดมักน้ำปลาหวานซิมเบิ่งก็ฮู้ <laughs> ตอนนี้แม่จ๋าก็กำลังซิมด้วยนี่ค่ะอุ้ยแซ่บแล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะว่าสิใส่อิหยังเพิ่มอีกบ่